สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆน้องๆลูกหลานทั้งหลายที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ Madam Kapi Tanner ที่กลับมาอยู่เมืองไทยครบ1 ปีแล้วนะคะ ก็อยู่ได้แต่ก็ร้อนไปนิดหนึ่งแต่ก็ทนได้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเงินแม่หม้ายนะคะ เงินแม่หม้ายคืออะไรนะคะ เงินแม่หม้ายก็คือเงินที่ได้จากการที่สามีเสียชีวิตลงนะคะ หรือว่าสามีหย่าร้างนะคะ ถึงจะเรียกว่าแม่หม้าย แต่ว่าเงินแม่หม้ายสามีหย่าร้างนี่เราอาจจะไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้าสามีเสียชีวิตเนี่ยแน่นอนนะคะ ที่ประสบการณ์โดยตรงของเราเองนะคะ เงินแม่หม้ายจะได้เมื่อไหร่ ก็จะได้นับตั้งแต่วันที่สามีเสียชีวิตลงนะคะ พอสามีเราเสียชีวิตลงนะคะ เราก็ไปแจ้ง เราก็ต้องเอาใบมรณบัตรนะคะ ไปแจ้งที่อำเภอนะคะ แล้วก็มีใบจากสถานพยาบาลหรือว่าสมมุติว่าอยู่บ้านพักคนชราก็ต้องเอาใบจากที่นี่ไปนะคะ สมมุติว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องเอา เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านก็คือหมอส่วนตัวนะคะ ทางสวิตเราจะมีหมอเฉพาะคนไปนะคะ ว่าคนนี้จะอยู่หมอชื่ออะไรชื่ออะไรไปหาหมอที่ไหนนะคะ หมอคนนี้ก็จะมีหน้าที่ออกใบมรณบัตรให้เรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปแจ้งที่อำเภอ แจ้งที่อำเภอเรื่องเสียชีวิตเสร็จแล้วเราต้องไปแจ้งที่เขาเรียกอาฟาวนะคะ ก็คือที่ที่เขาทำเกี่ยวกับการปลดเกษียณนะคะ เหมือนกับว่าสามีเราเนี่ยค่ะเสียชีวิตเราก็ต้องไปแจ้งที่นั่นว่าสามีเราได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วทางนี้เขาก็จะทราบว่าผู้ชายคนนี้นะ เขากินเงินเกษียณแล้วนะ เขาเสียชีวิตนะคะ เสร็จแล้วก็อย่างสามีเราเสียชีวิตวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ พอวันที่ 1 เดือนหน้า มิถุนาเราก็จะได้เริ่มได้รับเงินเดือนแม่หม้ายทันทีนะคะ เงินเดือนแม่หม้ายเราก็จะได้ ได้น้อยกว่าเงินเกษียณของลุงนิดหน่อยนะคะ ก็คือเงินส่วนที่เป็นเงินเกษียณ เงินประกันสังคมนะคะ จะเรียกเงินประกันสังคมนะคะ ก็จะยังไม่ได้นะคะ จะได้เฉพาะเงินเกษียณตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ของสามีเราก็จะแบ่งเงินเกษียณ อายุกับเงิน Pension เงิน Pension ก็คือเงินที่เรา ประกันเอาไว้นะคะ ประกันที่ทำงานไว้ ทีนี้ เราก็ได้รับตั้งแต่วันที่ เดือนที่แกเสียชีวิตนะคะ แกเสียชีวิตวันที่ 9 พฤษภาคม เราได้วันที่ 1 เลยนะคะ ที่ 1 ก็คือเงินแม่หม้าย ในกระดาษเขาจะเขียนมาเลยว่าเป็น เงินแม่หม้ายนะคะ ใน ภาษาเยอรมันก็จะเขียนว่า Witwe ถ้าพูดผิดไปนะคะ ขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้กับใครเลยตั้งแต่มาอยู่บ้านนะคะ แต่พอเราได้ 8 เดือนนะคะพอหลังจากนั้น 8 เดือนเราก็ เกษียณอายุนะคะ ตอนเราเกษียณอายุอายุ 64 ปีนะคะเพื่อนๆ เราก็อีกปีหนึ่งปี 24 นะคะ มกราปี 24 เราก็เกษียณอายุ ทีนี้ เงินของแม่หม้ายก็จะหยุด ทีนี้ก็เขาก็จะเอาเงินเรากับเงินของสามีนะคะ เพราะว่าเราทำงาน 100%นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ ในเคสของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเราทำงาน 100%อย่างคนอื่นอาจจะไม่ทำงาน นะคะ ก็ ผลปรากฏว่าเราก็ เงินที่เกษียณนะคะ เท่ากันกับของสามี ก็เลยได้เงินของเราเองนะคะ ก็เป็นเงิน เกษียณอายุนะคะ เงินแม่หม้ายก็จะหมดไป ในกระดาษก็จะเขียนใหม่นะคะ เขียนว่าเป็น Rente นะคะ Rente นะคะ ก็ไม่เขียนว่าเป็นแม่หม้ายอีกแล้วนะคะ ก็จะเขียนเป็น Rente ตั้งแต่นั้นมานะคะ แล้วก็จะได้เงินนั้นตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ จนปัจจุบันนี้แหละค่ะ แล้วก็จะได้เรื่อยๆไป จนตลอดชีวิตนะคะ อันนี้คือส่วนของเรานะคะ ทีนี้เงินแม่หม้ายมันก็จะมีหลายแบบนะคะ บางคนได้ บางคนไม่ได้ อย่างสมมติว่า ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานกันมานานนะคะ มานานจน ผู้ชายก็เกษียณอายุ ผู้หญิงก็เกษียณอายุนะคะ แต่ ผู้ชาย เสียชีวิต ไป แต่ผู้หญิงก็เกษียณแล้วนะคะผู้หญิงเกษียณแล้วอาจจะได้เงินส่วนงานของตัวเองหรือว่า ส่วนที่เป็นแม่บ้านนะคะ เงินมันก็จะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันนะคะแต่ละเคสจะไม่เหมือนกัน ส่วนนี้ก็ เขาก็จะไม่ได้เงินแม่หม้ายนะคะ ทีนี้พอเรื่อง เขาก็จะได้เงิน อาฟาวของสามีนะคะ แต่ก็ต้องเทียบกันอย่างของเรานี่แหละค่ะ ก็จะต้องเทียบกันว่าของใคร มากกว่าใคร นะคะ เข้าใจไหมคะหมายถึงว่าคนที่ว่าเกษียณอายุทั้งคู่ทั้งสามีภรรยาเกษียณอายุมาแล้วทีนี้ก็สามีเกิดเสียชีวิต เงินแม่ไม้เขาก็จะไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้เงินแม่ไม้แต่เขาจะได้เงิน เกษียณอายุของ ใครก็ไม่รู้ล่ะหมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเงินเท่าๆกันนะคะก็จะได้ส่วนหนึ่งของผู้หญิง แต่ถ้าผู้หญิงเงินน้อยกว่าก็จะได้ส่วนหนึ่งของผู้ชายนะคะจะไม่ได้ทั้งสองอย่างนะคะ บางคนเข้าใจว่า โอ้โหรวย มาดามรวยแล้วรวยแล้วได้ทั้งเงินแม่ไม้ได้ทั้งเงินเกษียณ กลับมา เมืองไทยนี่โหเป็นคุณนายหน้าบานใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ก็จะได้แค่ ส่วนเดียวถ้าสองส่วนนี้ก็แหมก็หน้าบานจริงๆนะเพื่อนๆจ๋า นะคะ ทีนี้มันก็จะมีในเคสของคนที่เขาไม่ได้ทำงาน หมายถึงเขามีสามีรวยนะคะ สามีไม่อยากให้ทำงานอยากให้อยู่บ้านเป็นแม่บ้านอยู่เป็นเพื่อนกัน สามีก็จะจ่ายเงิน พวกนี้ให้นะคะเงินภาษีพวกนี้ให้ คือเงินอาหาฟาวก็ 15%นะคะ ของเงินเดือนแต่เราไม่ทราบว่าเขาเสียเท่าไหร่นะคะเขาจะเสียมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่มีเงินจะเสียนะคะ เสียพอผู้หญิงเกษียณอายุก็จะได้เงินจำนวนที่สามีจ่ายให้เนี่ยค่ะ เราถึงไม่ทราบว่า คุณจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ แต่เรานะสามี ไม่รวยค่ะ ก็เลยไม่มีใครจ่ายให้ก็เลยต้องทำงานจ่ายเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจ ในประเทศสวิตเกี่ยวกับ สามีเสียชีวิต แล้วอะไรก็ตามที่ว่าไม่เข้าใจเขียนมาถามได้นะคะถ้าเราสามารถ ตอบได้เราก็จะตอบนะคะเพราะว่า อันนี้เรื่องประสบการณ์จากตัวเราเองจริงๆนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ท้ายที่สุดนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย